ป่าไม้และสัตว์ป่า อยู่มาคู่โลกช้านานเคยเป็นแหล่งอาหารเคยเป็นยาสมุนไพร แต่ลดจำนวนลงเมื่อผู้คนเกิดมามากมายจึงต้องเปลี่ยนวิธีการใช้ให้ป่าไม้สัตว์ป่ายังดำรงโลกเปลี่ยนไปแล้วคนเราต้องเปลี่ยนใจ เคยไปตัดต้นไม้ล่าสัตว์รุกป่าสงวน ต่อแต่นี้ไปการกระทำนี่ไม่สมควรมาชวนมาช่วยกันดูแลปกปักรักทรัพยากรปกปักพิทักษ์ทรัพยากร
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช จึงได้มอบหมายให้สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่
ป่าไม้และสัตว์ป่า อยู่มาคู่โลกใบนี
13 จัดงานวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลกประจำปี 2559
้ ความสมดุลที่มีตามธรรมชาติเป็นไป
เรียน ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดแพร่ฝ่ายทหาร
จึงมีผลทำเกษตรมีอากาศบริสุทธิ์หายใจ ถ้าป่าสัตว์ป่าถูกทำลายความวอดวายก็วายมาถึงคนโลกเปลี่ยนไปแล
ท่านเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการวันเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าโลก ประจำปีพุทธศัก้ราช 2559 ในวันนี้
วคนต้องเปลี่ยนนิสัย มือที่เคยทำลายต้องจับมือกันอนุรักษ์ พิทักษ์ทรัพยาก
เพื่อปกป้อง
ร ร่วมใจอาสาสมัคร
คุ้มครอง พลิกผืนป่า
ปกป้อง และปกปัก
รักษาทรัพยากรป่าไม้
พิทักษ์ป่าอย่างยั่งยื
ไม่ให้ถูกทำลาย
น มาเถิดมาร่วมกันพิทักษ์ทรัพยากรของแผ่นดินให้คืนสู่ความยั่งยืนมือร่วมมือพื้นป่าก็จะพลิกฟื้นคืนความสุขสมบูรณ์คืนป่าและรอยยิ้ม
เป็นอันขาด
สู่สังคมไทย